กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSAPTV นะครับผม PUBG เหมือนเดิมนะเพราะว่าไม่มีเกมอะไรที่จะลง ไม่มีเกมจะลงนะครับไม่ต้องเพราะอะไรนะเพราะว่าแม่จะเพราะว่าทำไมวะโอเคครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวพร้อมโควิดระบาดนะครับผม <laughs> โคตรเหี้ยเลยกูบอกตรงไม่น่านะมันไม่น่าจะเกิดมันไม่น่าเกิดขึ้นอีกไปไปเล่นกันดีกว่าไม่ต้องพามากหลาย อี พี แล้วนะสิบกว่า อี พี มั้งได้ที่หนึ่งแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้อีกเลยนะครับ <laughs> แล้วก็จะเล่นต่อไปต้องมีสัก อี พี อ่ะต้องได้แคมป์อ่ะเออแค่นั้นแหละ วู้ฮู้ถ้าหนาวๆอย่างงี้กระโดดร่มกูว่ามีช็อกอ่ะช็อกกลางอากาศ <laughs> แบบกำลังพุ่งไปอย่างเงี้ยแบบช็อกกลางอากาศแบบเหมือนไก่โดนหักอ่ะ แงก <laughs> มีไหมต้องมีอ่ะ แน่นอน เฮ้ย เพื่อนลงอีกฝั่งเหรอ เอาได้ ได้หมดแหละ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคน เฮ้ย อยู่ในเพื่อน <laughs> งอลูกโมงยิงเนี่ยนะ เฮ้ย เฮียเอ้ย ไม่โดนทักนัดเลยสัตว์เพื่อน เพื่อนมึงช่วยกูด้วยเพื่อน เพื่อน <laughs> โคตรตลกเลยกูยิงไม่โดนทั้งนัดไอ้สัตว์ กูเล่นเฮียเลยวะเนี่ย ทำไมกูยิงกระจอกจังวะไอ้สัตว์ ไม่ดิ โอ๊ยเพื่อนเลยช่วยกูด้วย เฮ้ยอะไรวะเพื่อนเพื่อนกูจะวูบแล้วนะเพื่อนเพื่อนสองตัวเพื่อนโอ้เพื่อนกูทิ้งกูแล้วไป <laughs> เออตายไปซะไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรมัน <laughs> ยิงไม่โดดยิงไม่ไม่ดียิงไม่โอ้ไม่รู้กูจะด่าตัวเองยังไงดีนะเอาใหม่ดิ <laughs> เอาใหม่ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้มาเอาฮานะมามาโชว์กากชัดๆในสัตว์ เอาใหม่ดิ <laughs> ดูดิกูจะโง่เหมือนเมื่อกี้อีกเปล่ากูว่าก็เหมือนเดิมอะนะ <laughs> เล่นกี่ทีก็เหมือนเดิมอะนะเฮ้ย เฮ้ยมันลงแล้ววะมันลงโบสถ์ด้วยวะ เฮ้ยมันลงโบสถ์ว่ะเฮ้ยเพื่อนมันลงโบสถ์ว่ะโอ้โห เฮ้ย เฮียบ้านใกล้ๆกันเลยว่ะโอ้โหลงเยอะด้วยมึงคิดว่ามันจะมานี่ปะความไม่เหลือปะ เฮ้ย เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยไอ้ <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เฮ้ยแมปใหม่ว่ะฮีแมปใหม่แมปเก่าก็เหมือนเดิมอะนะ <laughs> คงไม่ต่างลูกไหนนี่เพื่อน <laughs> ลูกไหนแบบไหนจะตตาไหนไหนหรือวันไหนไหนก็ เหมือนเดิม โอ้โหมันกลางลมแล้วว่ะ โอ้โห แหว โอ้ยกูจะลงฝั่งไหนวะ เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะไปหมดเลยว่ะ เข้าในบ้านคน ปืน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 เฮ้ย เก็บเพี้ยอะไรวะ เฮ้ย กูยิงอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูยิงต้นไม้ กูอยากออกไปไหนแล้ววะ กูอยากออกไปไหนแล้ว เฮ้ย เรียบร้อยอ้ากูได้แล้วตัวนึง มึงเก๋าไอ้สัตว์ เก๋าเหรอ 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 อ้าว เออ